สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนามังกรหรือว่า ราศีมังกรนะคะ เดี๋ยวมาดูดวงของคุณนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เนาะดวงของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอขอบคุณนะคะ คนที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ คอมเมนต์ดีๆนะคะ เพราะเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอมากๆเลยนะ ต้องขอบคุณด้วยนะคะมาดูชาวราศีมังกรนะคะ ขอดูพลังงานแล้วก็ดวงของคุณสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ว้าว10เหรียญ Temperance Queen ดาบ3ถ้วย โอ้โห Wheel of Fortune ว้าว2ถ้วย กรี๊ดกรี๊ด <laughs> The Fool อัศวิน ไม้เท้า8ถ้วย แล้วก็2ดาบ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ จริงๆตัวคุณเองดีมากเลย ค่อนข้างที่จะบริบูรณ์ พูนสุขมากๆเลย เป็นช่วงที่มีโชคลาภนะคะ เป็นช่วงที่คุณทำอะไรเนี่ย เป็นเงินเป็นทองนะ กิจการหรือว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างคุณกำลังมีความสุข มีความมั่งคั่งมากเลยเนาะ หรือตัวคุณเองนะคะ อาจจะได้รับมรดกตกทอด หรือว่าทำธุรกิจครอบครัวสานต่อธุรกิจครอบครัวก็ได้ เป็นช่วงที่การเงินดีมากๆเลยนะ เป็นช่วงที่ส่งผ่านก็ได้นะคะ มีในเรื่องของเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเนาะ เกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตนะคะ มีการ อาจจะปรับทัศนคติ ปรับความสัมพันธ์นะคะ มีการเยียวยาจิตใจปรับอารมณ์แบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ มีใน3ถ้วยเข้ามานะคะ มีเกณฑ์ได้รับความการช่วยเหลือการสนับสนุน นะคะ มีความยินดี มีชัยชนะเข้ามาเนาะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานเรื่องความรัก แต่ว่าตัวคุณเองนะคะ ทำไมรู้สึกว่าบางครั้งอยากจะหนี อยากจะไปนะคะ อยากจะหนีบางทีบางสิ่งบางอย่างตัวคุณเองอยากจะทิ้งอะไรบางสิ่งบางอย่างกลางคัน แล้วคุณกำลังที่มุ่งหน้าอยากจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ อยากจะไปที่ที่มันเบิกบานสำราญใจไปพักผ่อนไปทำอะไรก็ได้ที่มันไม่ต้องคิดมากแบบเนี้ย เนาะ ตัวคุณเองนะคะอยู่ในภาวะบางทีอยู่ในภาวะ 50-50 คิดอะไรไม่ออกมันมีเกณฑ์ที่คุณต้องตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะอาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ด้วยนะคะแต่ดวงคุณโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นช่วงที่มีโชคเป็นช่วงที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะ การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะจะทำให้คุณเนี่ย ไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะเหมือนแบบว่าได้ใช้ชีวิตที่มันค่อนข้างที่จะชิลๆนะคะเหมือนแบบได้กลับมาใช้ชีวิตอะไรที่มันเป็นเด็กอีกครั้งอ่ะแบบไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่อง ความเครียดของชีวิตมากนักอย่างเงี้ยนะคะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ทีเดียวนะคะเพียงแต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจซึ่งสิ่งนั้นอาจจะเป็นปัญหาหรือว่าเป็นประเด็นที่ทำให้คุณคิดไม่ได้คุณตัดสินใจไม่ได้ทุกอย่างมัน 50-50 มันอยู่ในช่วงของระหว่างการชั่งใจอยู่ก็ได้ด้วยนะคะหรือว่าคุณ อยากจะแบบ ปิดหูปิดตาไม่อยากรับรู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่อยากรับรู้ไม่อยากที่จะ ตัดสินใจในปัญหานั้นๆก็ได้อยากจะหนีอยากจะหลบหนีเนี่ยมันเป็นสภาวะแบบนี้นะคะสำหรับคนราศีมังกรเนาะ ถ้าจะมองในแง่ของในเรื่องของการเงินไม่ต้องพูดถึงนะใบแรกขึ้นมาเป็น10เหรียญนะคะเนี่ยแล้วก็มี Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะในช่วงการเงินคุณมีเกณฑ์ได้รับมรดกด้วยนะคะ อย่างที่พูดไปตั้งแต่ที่แรกเลยนะมีความสมบูรณ์ได้รับมรดกตกทอดแบบนี้ นะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรนะมันก็จะเงินทองหลั่งไหลมาเทมานะคะมีเงินเยอะแต่ว่าการเงินก็มีการไหลออกเหมือนกันนะคะมีการได้ใช้เงินการเงินรั่วไหล ก็มีเหมือนกันด้วยนะคะสำหรับบางท่านเนาะ แล้วก็บางคนนะคะทำธุรกิจร่วมหุ้นร่วมทุนก็ดีนะคะคุณจะมีผู้ร่วมทุนที่ดีจะเจอคู่ค้าที่ดีนะคะที่เข้ากันได้แล้วก็มีทัศนคติที่ตรงกันนะคะ เขาเรียกอะไรมีความทะยานทะเยอทะยานเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นนะคะส่วนลูกค้าคุณก็จะได้เจอลูกค้าที่ดีนะคะ ลูกค้าที่สานความสัมพันธ์สร้างความสัมพันธ์ กันแบบยาวนานแบบนี้ด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ขยายธุรกิจสำหรับบางท่านนะคะที่ทำธุรกิจอยู่นะมีการเกณฑ์การรับลูกน้องมากขึ้นการรับคนเข้ามาทำงานมากขึ้นนะแต่ก็ต้องระวังว่าการรับลูกน้องหรืออะไรเงี้ยคุณต้องดูด้วยนะคะเพราะว่ามันมี The Fool เกิดขึ้นมาเนาะไม่เช่นนั้นเนี่ยคนที่คุณรับเข้ามาเขาจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนึกจะทำก็ทำนึกจะไม่ทำก็ไม่ทำนะนึกจะหยุดงานก็หยุดอย่างเงี้ยนะคะยังไม่ค่อยมีภาวะในเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่หรือความรับผิดชอบสักเท่าไหร่นะถ้าคุณรับมาส่วนใหญ่คุณจะเจอแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจแม่หมอเตือนไว้ก่อนเนาะหรือว่าคนที่ทำงานประจำก็ตามคนที่เป็นหัวหน้าคนแบบนี้นะคะ คุณอาจจะเจอ ลูกน้องที่ทำงานแบบนี้ก็ได้นะลูกน้องส่วนใหญ่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณ เนี่ยอาจจะเกิดความเครียดได้หรืออาจจะแบบ รู้สึกเบื่ออยากจะหนีไปแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ นะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการตัดสินใจอย่างที่แม่หมอบอกนะคะหรือว่า ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะคุณก็จะหาเงิน ให้กับธุรกิจได้มากมายเลยนะคะเป็นช่วงการเงินกำลังขาขึ้นเนาะต้องบอกอย่างนี้นะคะ ระวังโดนในเรื่องของการเพ่งเล็งระวังโดนในเรื่องของ การที่เขากำลังดูคุณอยู่ด้วยนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะอยากเปลี่ยนงานหรือคุณจะได้การเปลี่ยนงานก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบางคนเปลี่ยน ความรักนะคะเปลี่ยนคนรักด้วยก็ได้นะคะความรักมีเกณฑ์ในเรื่องของ หรือไม่นะคะก็เป็นในเรื่องของการปรับความเข้าใจกันนะคะถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณมีเกณฑ์เลิกกันไปนะคะในส่วนของความรักนะก็มีเกณฑ์เข้ามาปรับความเข้าใจกันนะหรือว่าคนคนนั้นเขาเป็นคนที่ปรับตัวเก่งก็ได้สามารถปรับตัวเข้าหาคุณคนโสดคุณอาจจะเจอคนที่ปรับตัวเก่งอะปรับตัวเข้าหาคุณได้เป็นอย่างดีก็ได้ด้วยนะคะคนที่เข้ากันได้แบบเป็นปี่เป็นขลุ่ยอะคุณชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้แบบนี้นะคะแล้วก็มีความสุขมากๆเนาะ มีความสุข มีการเฉลิมฉลองอะไรเงี้ยในเรื่องของความรักคุณอาจจะได้เจอคู่ได้เจอคู่ที่มันค่อนข้างที่จะลงตัวคู่ที่มันเป็นเคมีตรงกันนะคะสานสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็วด้วยก็ได้แต่ตัวคุณเองนะมันเหมือนแบบว่า ตัวคุณเองก็ยังมีในส่วนของ ความลังเลใจนะคะมีในส่วนของความลังเลใจหรือความไม่แน่ใจอยู่ด้วยนะไม่ใช่ว่าโอเคมันเข้ากันได้จริงแต่ว่าตัวคุณเองอ่ะมันก็ลึกๆมันก็จะมีในส่วนของความลังเลใจอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็สุขภาพนะคะระวังในเรื่องของตานะคะอาจจะมีการเจ็บตา แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะแต่ว่านอกนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยแม่หมอมองว่า ยังไม่มีอะไรนะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสายตานะสายตาอาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเจ็บตาหรือว่าเกิด อะไรขึ้นเกี่ยวกับตาอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณหาของไม่ค่อยเจอด้วยนะช่วงเนี้ย <laughs> บางทีเนี่ยถ้าทำอะไรหายนะคะตัวคุณเองจะหาไม่เจอ เนาะ สุขภาพก็มีประมาณนี้นะคะไม่ได้อะไรมากมายเนาะ แล้วก็ในส่วนของวันที่ดีๆนะคะวันจันทร์คุณไปติดต่อเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าในเรื่องของ การหาหุ้นส่วนไปหาลูกค้านะคะไปวันจันทร์คุณจะได้รับการต้อนรับอย่างดีคุณจะเจอลูกค้าที่มีมิตรไมตรีต่อกันนะคะมีเคมีตรงกันคุยกันรู้เรื่องคุยกันเข้าใจดีนะคะ แล้วก็วันพฤหัสเนาะวันพฤหัสการงานก้าวหน้านะคะไม่ว่าจะประชุมหรือมี ประชุมวันพฤหัสพบลูกค้าวันพฤหัสนะคะอาจจะต้องเดินทางหน่อยนะวันพฤหัสอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางออกไปพบลูกค้าแบบนี้นะมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วแล้วก็วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์จะเป็นวันของครอบครัวก็ได้นะมันเป็น10เหรียญนะคะหรือว่าจะเปิดกิจการเปิดธุรกิจเปิดวันอาทิตย์ก็ได้เนาะ ก็จะทำให้เลิกดีนะต้องเรียกว่าเลิกดีมันก็จะมีความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งเพราะว่ามันเป็น10เหรียญนะเนาะ ตัวคุณเองมีเกณฑ์มีโชคใหญ่นะคะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายบ้านก็ได้ทรัพย์สินที่ดินหรือว่าเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์แบบนี้ได้ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะดวงของชาวราศีมังกรเนาะ อีกนิดนึงท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์นะมีเกณฑ์ได้ทรัพย์ใหญ่ๆนะคะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะเป็น10เหรียญทับตัวเลยนะคะติดคู่กับ Wheel of Fortune อย่างนี้นะคะเนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์บางคนขายทรัพย์ได้นะขายบ้านได้ขายที่ดินได้ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ